คือ คลื่นเสียง ก็คือสมุทัย คลื่นเสียง เดินทางได้ 550 เมตรใน 1 วินาที โดยผ่านอากาศ ระหว่างคลื่นเสียง ก็ จะเป็นนิโรธก็คือ เกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏ ตั้งอยู่ไม่ปรากฏการอื่นๆ จะสลับ กันไประหว่าง คลื่นเสียงที่หนึ่ง และก็คือสมุทัย แล้วก็นิโรธ แล้วก็ คลื่นเสียงที่สองก็คือสมุทัย และนิโรธ คลื่นเสียงที่สามก็สมุทัยและนิโรธ ก็จะเป็นอย่างนี้ ไปเรื่อยๆ จนกว่า สิ้นสุด คลื่นเสียงหรือสิ้นสุด คำอธิบาย ไม่ว่าจะเกิดจากภายนอก ก็คือจุดกำเนิดของเสียง ได้ สิ้นสุดไปหรือ เกิดจาก อายตนะภายใน ก็คือ โสตวิญญาณก็คือลมหายใจสุดท้ายชีวิตสิ้นกายพัง อยู่ระหว่าง เสียง หรือระหว่างคลื่นเสียงอยู่ระหว่างเสียงก็คือสมุทัย อยู่ระหว่างคลื่นเสียงก็คือนิโรธ ถ้าอยู่ระหว่าง เสียง หรือสมุทัย ก็ ทำให้เกิด ปัญญา เมื่อเกิดปัญญา ตัณหาที่เป็นเครื่องผูกก็ถูกแก้ ออก ด้วยความเข้าใจในเรื่องอริยสัจสี่ ก็ทำให้ สัตว์ดับหลุดพ้นจากขันธ์ห้า ปล่อยวางและออกจากสังสารวัฏ แต่ถ้าลมหายใจสุดท้ายชีวิตสิ้นกายพัง อยู่ระหว่างคลื่นเสียงก็คือนิโรธ เกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏตั้งอยู่และไม่ปรากฏการอื่นๆก็เป็นเช่นเดียวกันก็คือ ดวงจิตหรือดวงวิญญาณ ที่เกาะ เสียงหรือคลื่นเสียงก็ดับก็คือ เกิดไม่ปรากฏ เมื่อ ดวงจิตหรือดวงวิญญาณดับสัตว์ที่เกาะ ดวงจิตหรือดวงวิญญาณก็ดับตาม เพราะ ดวงจิต จะอยู่โดดๆไม่ได้ ดังนั้นก็ทำให้สัตว์ดับ ตามดวงจิตด้วย หลุดพ้นจากขันธ์ห้า สิ่งหนึ่งปรากฏ ปล่อยวางละออกจากสังสารวัฏ เช่นกัน ดังนั้น ที่พุทธองค์ได้ทรงไปโปรดสาวกองค์หนึ่ง ที่เกิด ทุกข์ทรมานจากอาการเจ็บป่วย แล้วพุทธองค์ ก็พูดถึงเรื่องอริยสัจสี่ ให้สาวกองค์นั้น ฟัง และหลังจากนั้นพุทธองค์ก็จากมา และไม่นาน สาวกองค์นั้น ก็ถึงชีวิตสิ้นกายพัง แล้วผิวพรรณผ่องใส นวลผ่อง เนื้อตัวนุ่มนิ่ม อันนี้ก็คือเกิดจาก สิ่งที่กล่าวมาเบื้องต้น และขอเสริมอีกนิดหนึ่งก็คือ เสียงที่เปล่งออกมาเนี่ย ประกอบด้วย คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ก็คือ ไฟ กาย หรือรูป ในขันธ์ห้าประกอบด้วยดินน้ำไฟลม ลมและไฟ แสงไม่ปรากฏ ก็คือ ไม่สามารถที่จะเป็นผืนนาได้ แต่ ลม และก็ไฟ เป็นกายคตาสติ ก็คือ อยู่ที่กาย ใน ภพโลก และชาติมนุษย์ ของบุคคลคนนั้น ไม่ได้ไปสร้างภพสร้างชาติ เมื่อ อยู่ในภพโลกและชาติมนุษย์ ก็เท่ากับว่าเป็นชาติสุดท้าย ของบุคคลนั้นก็คือ จบ ละคร เรื่องนี้จบที่ภพโลกและชาติมนุษย์ ไม่ได้สร้างภาค2ภาค3